หมอลำสืบสานศิลปะวัฒนธรรม
ครับผู้ใดสนใจสามารถสมัครเขาได้นะครับติดต่อหลังเวที
แมนครับ ทักไปทางเพจศิลปินผู้ไทยก็ได้
แซก
แมนครับ
แซกเอ้ยแซกมึงว่าคือกูบ่แซก
เป็นยังฝัน
ว่าจะได้จบ
มาล่ำบักไงบักเบกจะได้เอาคนเสียงจางมาลองเพลงบางนึงนี่แหม่
โอ้ย
เออเราบ้างสั้นละ
เอาแมนว่าให้คณะได้
เอาคณะเล็กอยู่นี่เด้บางนึงนี่อะดึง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  จะได้มาจางทางเนี้ย
โอ้ยหัวหน้าบ่สบาย
หัวหน้าตีร้อง
เออไปหาไปหาหมอปอดอักเสบ
นี่บอกค่ะหัวหน้ามาก
แมน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รูปรอแต่เนาะ
มาอย่างนอกครอบครัวนี่
มาเบิกเงินครับ
ออกมาเบิกเงินจังไหนว่าแม่นสิมา
โอ้ย
มึงอย่าเอาความจริงมาเบาหลาย
มาเบิกเงินจังใด
เว้ยกูช็อตได้เดียดนี่
เอากูเบิกพันหนึ่งจะได้โอนให้กูสองพันแหม่บางแรกแหม่
ตีมานั่นก็เติม
เอาคือได้ไร
โอ้ยดีจังได้กูก็กินลมซาซ่าเลย
สิพากันไปเลี้ยงสร้างติ
เลี้ยงซากจังได้สิมาสมัครพระเอกกับนางเอกค่ะ
โอ
ห่วยโอ้ยเนาะอย่าว่าจังสันเถอะเสียบขนซะไป
้ สมัครกับหัวหน้าสมัครกับหัวหน้า
โอ้ย อย่าว่าเสียบคนถอกแต่ไม่แป้งผู้บักไงผู้เดียวกันกินพื้นที่อยู่
โอ้ยเสียผลศิลปินผู้ไทยกับมิตรหุ่นแบบนี้ละ
เออ
โอ้ยนางเอกไอเป็นได้ดอกข้าหุ่นจังสีนั่น
สมัครกับหัวหน้ารถนั่น
สมัครกับหัวหน้านี่บ่ค่ะ
แอน
ครับผม
รับรถรับบ่ค่ะหัวหน้า
ลองจักก่อนกันนะครับจักก่อน
โอ้ยบ่อยากลองดอกค่ะก่อนก่อนนี้เขาเจ้าว่ารู้จัก
ก่อนเอียง
แล้วอุกพ่อตายบ่อายเว้า ลองขึ้นมามีผู้ใดรู้จักจักคนอยู่นี่ รู้ก็บ่เคยบ่อยากลองดอกค่ะ
เอ้ย
มึงก็บอก
โอ้ย
หัวหน้าเบากับเขาเสียหายเสียชีวิตเดี๋ยวผมจัดการเองนะพี่น้องครับเดี๋ยวบอกกับหัวหน้ามากวงศิลป์ในช่วงลำเรื่องต่อก่อนครับ
ขอบคุณครับผมโอ้ย
หัวหน้าเบ้าเสียหาเสียสิบนะ
เสียงบ่มีเสียงบ่มี
ปัญญาพวกมาเบ้าเสียยี่สิบสามสิบก็ข่อยบัดที่นี้
เสียงบ่มีบ่อยากให้เบาหลาย
เป็นใคร
มาหยัง
มาสมัครพระเอกกับนางเอกก็ค่ะ
เปิดรับสมัครผู้ใดอยากเป็นนางเอกก็เปิดรับสมัครผู้ใดอยากเป็นพระเอกก็ต้องเปิดรับสมัครขอแค่มีความสามารถมีใจหักในเสียงร้องเสียงล่ำแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมีการรับผิดชอบหน้าที่ซ้ำนี่กับพ่อเนี่ยผู้ใดจะเป็นนางเอก
ค่ะ หนูค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
นางเอกจังไหนมาพูดไงแต่สิมีสุดในไซตี
โอ๊ยบ่ต้องห่วงรุ่นนี้เขามีสูตรอยู่แล้วค่ะ
โอ้มีสุดมาเอง
แนน
บ่รับครับอยู่นี่ตายสุวรรณันแก้วนาฏการศิลปินผู้ไทยเต็มแล้ว
โอ้ยอย่าว่าตายสุวรรณันกับแก้วนัฐการเถอะ
เป็นยัง
ล่องขึ้นเสียงไหลเลอะไหลเลอะพูนยวดพระธาตุหน้าดูนพุ่น
ไม่ผู้ไหลอยู่ดิ
ไว้ไหลอยู่แล้วมีผู้หนึ่งอยู่
ผู้ไหน
ตายสุวรรณัน
ผู้ใดจะเป็นพระเอก
ผัวข่อยนี่ดิ
ผมครับ
เอามาผัวเมียเลย
แม่นครับบอกกับเนี่ย
จ้า
โอ้ยมาบ่คือแต่บ่บ่รับดอกนี้ผ้าหนีกันซะ
เอาอย่าวางสัน
ลูกเกอร์วงศิลป์สดน้ำใช่มีแต่ผู้เสียงดีๆ
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
ไม่เอา
สวดน้ำไส้พะนะ แห้งไหลคักอันนั้นแห้งไหลคักไหลว่าแม่น้ำบ่รถ
อะไรกับใครคือกัน
ไหลคักไหลแนว
มาขี่คุยคักขี่คุยแน่เนี่ยมูเจ้าเก่งแท้ดิ
โอ้ยเฮ็ดหยังเฮ็ดได้เบิดเบาซื่อๆซะ
บอกไปห้องเติม
หมอลำคณะนี่นี่ย่ามไห้ไห้อีหลีย่ามตบตบอีหลีย่ามตีตีอีหลีเด้รับได้บ่
สบายมากครับ
ง่ายๆ
มาทดลองเบิ่งสะก่อนค่ะอยากเป็นหมอลำสิบห้าแสดงละครเวทีสะก่อนให้เจ้าเป็นนางเอก
น่ะเห็นบ่ตาถึง
ผัวเจ้าเป็นพระเอก
ตาถึงอีหลี
นิทานในทองเรื่องมนต์ลักดอกหวานขี่
ไป
โอ้ย
แม่มันนี่บ่เห็นเบิดเรื่องตีห้านี่
ว่าบ่เป็นตะเหม็นเด้อ
เล่นมะ
ก็สิได้เรียนต้นน้ำมาฮอดปานนี้แหละ
มีข้อแม่ศิลปินพระเอกกับนางเอกจะต้องเป็นง่อย
โอ้ยตาย
ไม่คิดยากแต่เนาะบัดเนาะแต่กูย่างสองขาซื่อๆก็สิล้มอยู่แม่
เอาเป็นง่อยซื้อๆค่าโตขึ้นละหมื่นกว่านี้อยู่เนี่ย
ค่าตัวขึ้นละหมื่น
หมอลำอ่ะรับบ่เป็นบ่
ขึ้นละหมื่น เป็นแล้วเนาะกันมาฮอดหมื่นปานนั้น
ทดสอบง่อยซะก่อนซะไม่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอดเกือบฟัน
เป็นง่อยก็ต้องถอดเกือบ
มันผสมบทบาท ไหวมัน
เอาแท้ที่เติม
เอามาสามสี่ง่อย เออพี่น้องคือแล้วเอาไงคือคือ พี่น้องครับนำพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศละครเวทีนี่ทางในของเรื่องมนต์รักดอกหวานขี่ พระเอกมาเปิดโตซะก่อนเบ้าตามเด้อง่อยง่อยลงนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
กับผมมีน้ำอยู่แล้วว่าถ้วยเทพ
ผมไม่เรียกเลยว่าช่วยเทพ
มีผู้สาวสัวสู้สี
นี่ผู้สาวชื่อว่า ผู้หี
พูดชัดๆสู้สี
ชื่อหี
ง่อยก็เลยบอกแบบนี้อีแม่จ๋าอย่าไปซ่ามันได้มากันมานานหลายฝ่าหลาปีแล้ว
เรียกว่ากันแล้วนั่นหลายชาติหลายปีแล้ว
มือใดน้อพี่ถ้วยสิมีโอกาสกลับขึ้นไปดมสี
เมื่อไรว่ามีไฟจะมีโอกาสกลับขึ้นไปลมผี
พ่อได้ถ้วยนี่มีแห้ง
เพราะได้คุยมีแห้ง
พี่น้องครับอันนี้ฝ่ายพระเอกนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับศิลปินนางเอกเอาง่อยค่ะแม่
ฮะ
ง่อย
โอ้ยข่อยเมื่อยเนาะ
ง่อยลงมาพี่น้องครับเปิดตัวนางเอกเอาเอาลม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  อย่าอวยดากไปหาพี่น้อง มารายงานตัวเบาตามเด้อสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
หาอีอาให้น้อง
ที่ฉันมีน้ำอยู่แล้วว่าสู้สี
ที่หันนั่นเรียกว่าผู้หญิง
พูดชัดๆสู้สี
ผู้หญิง
มีผู้บ่าวถือว่าถ้วยเทพ
หัวหัวคุย
ได้มากันมานานหลายฝ่าลาปีแล้ว
ไอ้ยกันไม่ได้ไอ้อีเอล
มือใดน้อพี่ถ้วยสิกลับมาดมสี
ผู้ใดน้อยที่คุยเก่าดงหี
พ่อได้สีนี่มีแห้ง
โอ้ยมีแห้ง
พี่น้องครับและแล้ววันนั้นก็มาถึงพระเอกกับนางเอกนัดพ่อกันวันวาเลนไทน์พอดีสิบสี่กุมภามาสักมาพ่อกันเลย
เอาไปกูไร
จะน้องสี
จะน้องหี
สวัสดีจ้ะพี่ถ้วย
ปลาอีอาหัว
น้องสีจ๋า
น้องผีจ้า
พี่ถ้วยกินหอดน้องสีแห้งแห้ง
พี่เคยที่ว่าน้องผีแห้งแห้ง
พี่ถ้วยขอดมสีแน่
พี่เคยขอน้องผีนะ
และแล้วพระเอกกับนางเอกก็ดมกันเอาหอมแก้มกันเลย เอาคือมาหอมแก้มกัน
บักบัวมึงเอ้ย
ไม่ยัง
ได้คืบสิเอาศอกบักห้าม
โอ้ยเติมใส่ลงหำจีเติม
ใส่ลงหำแม่มึงยังกูเป็นผู้หญิง
พี่น้องครับบทบาทการแสดงใส่ได้อยุแต่ว่าพระเอกกับนางเอกคณะนี้เขาเจ้าเป็นน้ำเด้เพิ่นเป็นแดนเซอร์พร้อม
มันก็เฮ็ดได้อยู่แล้ว
ไม่ยัง
ผู้หัวกับหัวคักหัวเนี่ยซุปเป็นง่อยเนี่ยมันลอยเพราะแห้งแล้วได้บางหนึ่งนี่
ตากูเหยียบบ่ขึ้นวะ
มุเจ้าสิเป็นบ่แดนเซอร์
เป็นฮอตแดนเซอร์วะติ
เอาเป็นพระเอกกับนางเอกต้องเต้นเป็นเป็นเป็นแดนเซอร์ได้พร้อม
โอ้ยบ่ต้องห่วงซุปข่อยนี่ผ่านมาเบิดการเต้นนี่บ่ต้องห่วง
เอาปานนั้นตีแล้วเนี่ย
เต้นฮอตต่างประเทศพุ่นเด้อค่ะซุปข่อย
พี่น้องครับเคยผ่านการเต้นต่างประเทศมาแล้วเอ้าคู่ฝึกอยู่ไสอ่ะ
คู่ฝึกซุปข่อยกับมาเด้อค่ะมื้อนี้
คู่ฝึกเป็นคนไทยหรือฝรั่ง
ฝรั่ง
เปิดตัวออกมาเบิ่งนะขอยอยากเห็น
ไปไปเอิญแล้วมา
Hello Come on baby
โอ้ย โอ้ย
คนดีๆเขาไม่แต่งตัวอย่างนี้นอกจากคนอับปี
แม่นบ่ล่ะเสีย
ผู้ไหนเนี่ย
พ่อใหญ่นี่มาคือป่าเป่ายัง
คู่ฝึกซุปข่อย
ผู้ฝึก
จ้า
มาจากประเทศใด
ประเทศสหรัฐอเมริกา
ปาสหรัฐอเมริกา
เราเคยเต้นเขาก็ไม่ขึ้นแจ็คสันคุณเนี่ย
ปาโทเราสื่อวางในทางไหนเนี่ย
นี่เนาะเราเป็นฝรั่งกูจะ
ต้องบอกฝรั่งป่ะนี่
บอกอังกฤษฝรั่งนะเนาะ อ่า Hello Hello Hello
โอ้
ไฮโลบ่มักมักสล็อต
เอา สล็อตเป็นหยังก่อน
บ่แม่นจังสัน อันอันบาทอีเชเน่
ไมเคิล
เออแล้วซื้อไม่ขึ้น
ไม่เคิลแจ็คสัน
ไม่ขึ้นตอง
เอา ไม่เคิลตอง
แม่น
ถามเราดูว่าเรามาเล่นอยู่หน้าดุนนี่เรามีความรู้สึกจังได
อ่าอันอัน you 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 มาเล่นอ่านาดูนสารคาม you รู้สึกอ่า happy birthday to you ไหม
เอาเอกผู้ใดน้อย
แต่บอกยาก
Happy birthday to you
วันเกิดแม่มึงที่
แม่นวันเกิด happy happy
นาดู
Happy happy สนุกสนุก
Come from นาดุน
เออ
Lady นาดุน very good
น่า
Lady สารคาม very good
Very good
อาซิงอาซอง ตะแมวตะแมวตะแมว
อย่างนอกกูนอก
ไม่หยังแล้วว่าหยัง
แล้วว่าผู้หญิงหน้าดูนกับผู้หญิงสารคามมาเต้นอยู่หน้าห้ามนี่เต้นเต้นเอวเต้นเอวเต้นเอวแล้วแบบเต้นดี
เอล เอลดีนะเอลดี
ข่อยเบิ้งหุ่นแล้วมันเป็นตาเต้นบ่ได้นะข่อยว่า
โอ้ยอย่า
โอ้ยครับ
มันบ่สู่ศิลปินผู้ไทยดอกแดนเซอร์มีแต่ผู้ดีๆ
ดูถูก โอ้ย จะว่าดีท้อ
เป็นหยัง
เดี๋ยวเบื้องหน้าเต้นละแม่กว่ามันผีหลอก
เอากันบ่จังสี่แข่งกันบ่ล่ะ
แข่งกันเลยค่ะบ่ได้ญาติค่ะแดนเซอร์ศิลปินผู้ไทยบ่ได้ญาติค่ะบ่ได้ซุ่มข่อยพ่อเครื่อง
โอ้ยมาโลด มาเลยมาเลย
วัดกันที่เสียงปรบมือขันผู้ใดเต้นดีผู้ใดเสียงปรบมือหลายผู้นั้นชนะเอาบ่
เอาผู้งามๆเด้อมาเลย
ชี้ข้อกันมา
เปิดตัวแดนเซอร์ศิลปินภูไทยอายุสิบห้าปีมีแต่คนแอวดีหน้าตาดี
ขอเบิ่งเลยไผสีงาม
ไม่อย่างนอกกูนอกมาเนี่ยเติม
ไว้ มีมัน
โอ้ยไปจัดตอดปวดให้ไว้อีนี่ก็ได้
ว้ยถอดปวดจังไหน
อุ้ย
น้องตองลิ้ว อาจารย์บ่แม่นเสิร์ชสินโต น้องตองลิ้วขวัญใจมือกองเนี่ยผัวกับเมียเขาก็เลยเห็นใส่กันซื่อๆดอก น้องเจนนี่เมียคอนวอยแล้วมีผัวอยู่นี่สามคน
โอ้ยผู้ใดกล้าเชียงลมเชียงไตเอามึงเนาะล่ะเอ้ย
สะพอได้เป็นหมอลำกาฬสินธุ์เนาะ
เป็นหยัง
แดนเซอร์คือไดโนเสาร์
โอ้ยบอกยังกันนะ
เติมเติม
อหย่าง
เติมมึงมึงตัวนี้
ตัวนี้จังไหนคนคน
ตัวไหน
ตัวนี้หันหลังดูล่ะหันหลังดู
กินพืชหรือกินสัตว์เนาะ
หุ่นดีมาก
เมืองทั้งหลังมาเป็นนางฟ้า
เออ
หันหน้าไปบัดนี่กูว่าเป็นฟ้าพานางอีหามึงเอ้ยเนาะ
อย่าสั่น
มึงกินหยังมึงใส่ฉี่น้ำเขาบ่อีนี่ มึงอย่ายิ้มมึงอย่ายิ้ม
เป็นหยัง
เจ้าสิตกซักติน
แจกเอ้ยผู้นั้นบ่ปัดได้ดอกแสกมึงเบิ่งผู้นี้
ไปหยังเติม
เมีมันดีกว่ามันแมงข้ามว่ะ
แม่งข้ามจังไหนอีหาบ้านกูเอิญแม่งพงมาเบิดบ้านจังสิ
โอ้ยบัดคู่สอนเต้นบ่เจ้าของมาสั่นว่าแม่นขวกอึ้ง
เฮ้ย
เอ้ยจะดูถูกนะครับพิ้วนะครับพิ้ว
ว่า
เอามาแข่งกันเลยมุดเจ้าสิแข่งเพลงไหน
อายูยูอาเอาเพลงไหน
อาชีพซองแดนสิ่ง
เออเอาซองแดนซิง
ลิปปินเลิฟคัลเลอร์แบ็ก
นั่น
แม่งหยังนอกกูนอกบ้านเนาะ
เพลงฝรั่งถูกคอยเรียนบ่ได้ดอก
โบลักสีดำนี่แหละ ฝรั่งเมียง
หามึงเอ้ยเนาะ
อาจารย์เรียนในบอลโบราณสีดำ
เบ้าไทยอยู่กับเบ้าเนาะ
แข่งกันด้วยเสียงปรบมือผู้ใดเสียงปรบมือหลายผู้นั้นชนะเอาบ่
ต่อให้ย่ายาครับ อ่าเอียงก่อนอีย่ายาครับเอียงก่อนมันซื้ออย่าง
โอ้ย
ลิซ่าอีลิซ่า
เด็กซ่า
จะว่าย่ายาเถอะเดี๋ยวบางนาจังหยาคายานี่ไหม
มาพี่น้องครับปรบมือให้เด้อมาอาจารย์
เจ็บปวด
มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับตอนนี้เราโชว์ลิงเต้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ลิงจังใดแดนเซอร์ศิลปินผู้ไทย
ตีนึกว่าหน้าดูมีหอนลิงเต้นโซ่
ลิงกับโยโกสุมหมดตัวอีหามึง้
โอ ยเว้าใส่ตั้งแต่คนอื่นของเจ้าของมีหยังของเจ้าของมีหยัง
ไม่เห็นมีเสียงปรบมือเลย
เอาพี่น้องปรบมือทำไม
เมียนซีรี
จ้าจบจ้าจบ
คนล่ะไปสนะแล้วไปห้องเขาไปเลยสนะแล้ว
สนาจังไหนซุ้มข่อยมาตั้งเต้นอยู่อะ
กระซามซ้ำนี่ไปสนะแล้ว
ไปไปพากันไปปัวเบาหวาน
เบิ้งซุ้มข่อยก่อนค่ะเบิ้งซุ้มข่อยก่อน
โอ้ยมีหยังมาแข่งเนาะภาษาเบิ่งจังสี่
นี่ดิ
เอาเลย
ดนตรีมาอาจารย์
อาจารย์มิวสิก โอ้ย
เนี่ย
ตบมือไปหรอกตบมือตบมือตบมือ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะพี่น้อง
ไปใส่อย่าเฝ้าไป
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวจะไหน
มาพี่อีเมียทางนี้เราว่าท่านเห็นมาสั่น
ไม่ยัง
นี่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 อีเมียเสียแดงๆนั่งอยู่นี่แหม่
ทางไหน ทางไหน
นี่แหม่
โอ้ข้างหน้าเนี่ย
เสียแดงๆนั่งอยู่นี่เราว่าท่านเห็นเราว่าเราไปเหี่ยวมา
ห่วย
เอาบ่เบิ่งที่ว่าหัน
เอาเราไปเหี่ยวเว้ย
ไม่เหี่ยวอย่างเวลาข่อยเต้น
เอา นี่อะไรเนาะเต้นเว้ยเอารางวัลเนี่ยเสียงตบมือดิ
รอบเดียวเด้อ เอาเอาเอา
เอา
เอามาอาจารย์มิวสิก
เนี่ย
พี่น้องปรบมืออีกเนี่ย
เอา
อีหยังก่อยยัยมาพี่มาพี่อาจารย์ มาพี่ไม่ไงเสือสีมองมองทั้งนี้แล้วไปซื้อลูกศิษย์มาแล้วว่าท่านได้เห็นทางคุณทางคุณนั่น อีแม่หมวกแดงๆชุดม่วงๆหัน
แล้วว่าท่านเห็นพนาวา
ไผ่
นั่นเสือแดงๆนั่น
หมวกแดงๆเสียม่วงๆเอาเบิ้งที่ว่าหันน่ะ
เออหมวกแดงๆนั่น เราไปซื้อลูกศิษย์มา
มันไม่อยากอย่างเวลาข่อยเต้น
นี่อย่าจมห่วยคะแนนเขาเดียวเขาจะได้อยู่วงน้ำเพิ่น
เสียเต้นบ่เต้น
รอบเดียวเด้อเอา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 
บ่เต้นกันนี้มาอาจารย์มิวสิก โอ้ พี่น้องมักอีหลีอ่ะ
เอาตัวมือทำแม่ห่วย โอ้ยเราพากันนั่งอยู่ซื่อๆอยู่ไหม
นี่แต่พี่น้องคอยเด้อ
อีหยังก็แม่ เอาผู้นี้แม่อยู่ไกลๆก็อยากเบิ้งกูล่ะ
ใส่ล่ะ
กูล่ะอยู่โลลามิกกูล่ะ
เนี่ยเห็นจัง
อ่า
แม่อ๋อยแล้วมาแม่ข่อยนี่ล่ะเราอยากเบิ้งเจ้า
ไหนเนาะ
โบกมือบายบาย
ภาพเจ้าภาพเจ้าภาพ
ไผ
เจ้าภาพผู้จ่ายเงินเฮานี่ล่ะ
อยากเบิ้งใกล้ๆ
แม่นอยากเบิ้งใกล้ๆ
เชิญนี่แม่มานั่งหน้าครับ
เอา
บ่ต้องนางหนาเฮามาหาเงินเจ้าภาพเฮาต้องเอาใจเพิ่นเอาลงไปหาเพิ่นเลยพูนไป
ไปใส่
พูนแล้วแม่บ่เต้นอยู่ไกลๆพุ่น
เอามันสิใกล้ไปบ่ตะพง
บ่ไกลดอกเพื่อเงินไปเร็วๆเจ้าภาพเจ้าภาพเพิ่นสิเซ็นสัญญาต่อปีหน้า
ทำได้ทุกอย่าง
ฮะ
เพิ่นสิเซ็นสัญญาต่อปีหน้าได้มาอีก
อีกปีหนึ่ง
อีกปีนึง
เอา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 
ไปไปลงไปพุ่นเด้อกลางๆพุ่นเด้อ
ไปเฮ้า ขายดากแลกเงินกันคักละเฮ้ามือนี่
มันคือไก่เนี่ยตะพง
บ่ไกลดอกไป เพื่อเงินเพื่อเงิน ไปเอาซอยกันลงไป
ไปเร็วๆทำมาหากิน
เอาพี่น้องหลีกทางให้เราเนี่ยเด้อใครเราจะเฟียดใส่หนาเด้อ
ได้ยินข่าวว่าลูกใกล้จะจบปริญญาแล้ว
เออไป ใส่ล่ะ
เอาพอเอาไปทำมาหากิน
ไปบุญเด้อไกลๆบุญเด้อ
เห็นว่าเป็นเจ้าภาพเอาแต่ใจเจ้าของ
เอาธรรมดาละเขาหาเงินน้ำเพิ่นไปพี่น้องลบออกจาก
โอ้ยเหยียบคอเพิ่นซะเนาะเนาะ
เออไป <laughs> เออเอาไปไปกลางๆปูน
อ่าอย่าไป
น้ำพอใหญ่ใส่หมวกอีโมงบ่ล่ะ
อย่าไปใกล้เพื่อนหลายเด้อเพื่อนจะกินลูกชิ้นว่าแซ่บเด้อหั่นน่ะ
ใส่อ่ะ
ดากยังมาขึ้นลูกชิ้นจ้ะ
หอดไป
ไอ้ตองไอ้ตองเจ้าเห็นมันแฟกโต้ซับบ่นั่น
เออนั่นนะ
เห็น เดี๋ยวนี่ไหมปะ
เอออันหันละ
นั่นละ
เออมา เอาพี่น้องเอาไปมาสิเอาดากไปใกล้นาแม่คอยแท้ พร้อมไป แม่นหยังเดินนี่
คอยวัดวัดระดับดากก่อน พร้อม
มาอาจารย์มิวสิก เดี๋ยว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 แม่นหยัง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 
ข้างหน้านี่ท้ายไข่หอย
โอ้ยแม่นสิอยากทายไปหยังดอก
ทายได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอย่าโพสลงเฟซเด้อ
เป็นหยังเติม
เนี่ยเราจะเห็นนั่นน่ะ
เมียกูว่าอายลูกกูอายลูกสาวกู
อีลูกสาวเราให้เพิ่นท้ายรถเพิ่นท้ายรถ
เอา เอาเห็นว่าเป็นผู้สาวซ้ำหน่อยอนุญาต
เออมาอาจารย์มิวสิก
ถ่ายเลยถ่ายเลย
โอ้พี่น้องปรบมือแล้วแน่โอ้แม่นอีหลีตัวละพี่เอาไอ้ตองไอ้ตองไอ้ตองพี่น้องทั้งพี่ก็อยากเบิ่งคือกันปุ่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 น
เอากูสิขามไปจังไหน
มีเงินได้ไอ้ตองน่ะมีเงินเห็นบ่น่ะเพิ่นกวักเอาอยู่
ยี่สิบบาทกวักไว้ไว้อยู่
เจ้าภาพงานน่ะ
เจ้าภาพงานน่ะ สิไปได้บ่ล่ะบัด
กูจะไปจังไหนวะ ขอโทษได้ไหม
เอา
เอาไปไป
ไอ้
เอาปีนปีน
เอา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  โอ้ย โอ้ยใครทำไม่สิแตก
งวดหน้าสิจ้างวีระพงษ์อีก
เอาจ้างอีก
เจ้าคือบ่รอดเอาคือบ่ยังขายน้ำนี่แหม่
เอาเอา เนี่ยเราคือเอาเก้าอี้เจ้าของไปน้ำหรอ
มึงกับเมืองหุ่นเล่ากับพญายอย่างนี้แน่เนาะ
เออไปปุ่นเด้อปุ่นเด้อไกลๆปุ่นล่ะ
ใส่อะ
ปุ่นล่ะกลางๆปุ่นล่ะย่างไป
โอ้
อาจารย์เบิ้งใกล้ๆธรรมดาละเจ้าภาพเจ้าภาพ เออเอา
ไป
เอานั่นละ
นั่นละ
เออ สิหันหน้าไปทางไหน
เอาพง
แม่นหยัง
อีแม่ อีแม่อีแม่
เป็น ไม่บ่ดัง
อีแม่ให้ยี่สิบขอเบิ้งทั้งหน้าพะนะ
เอาจัดให้เลยยี่สิบบาท
เอา
ไปแต่เจ้าภาพเจ้าภาพอาจารย์มิวสิก
จัด ให้แม่
พี่น้องปรบมืออีกแน่
คอยว่าไม่ไงนี่กลับบ้านไปปลาผัวค้าขากว่ามือเนี่ย
ไอ้ตองไอ้ตองทั้งหน้าก็ยังเบิ้งใกล้ๆเบีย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 
พี่พี่มาพี่พี่
โอ้เอาเงินพวกไอ้ไว้อยู่เบีย
อย่าไปเฮ็ดตัวจีบตัวเดียวแล้วเมียนี่เพิ่นได้แต่งแก่เด้
อย่ามาตั้งหน้าพี่
ใช่อ่ะ
เบีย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 โอ้เอาเงินพวกอยู่เบีย มา
ยังมาเอายัง
พี่น้องลบเด้อ
ฮะ
เกียบ
ตะพงตะพงเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยัง
ให้สี่สิบขอจับหำแน่ อนุอนุญาตบ่
โอ้ยพี่น้องบ้านไหนล่ะ
ครับ สิให้สี่สิบแต่ว่าขอเตาะไข่แน่พอนะ
เออเอาไปจัดไป
เอาเอาเร็วเร็วเร็วเสียเวลาผู้อื่นเขาเร็ว เอาเอาเร็ว
โอ้ย เอามา
เอาเร็วเฝ้าต่อเฝ้าแล้ว โอ้ยแม่นี่ก็ได้
เอามาข้างหน้าข้างหน้า ใส่เบียดเบียดเบียดนะอีแม่ยืนอยู่เบียดควักไปไว้อยู่เบียดเดี๋ยวเรียกเราอยากเบิ้งไกลๆแล้วเอาเงินหลอดเจ้าเด่นนั่น นั่นน่ะปกมืออยู่นั่นน่ะ เอานั่นละ เออโอเค เอาเงินซะก่อน
เหยียบลูกเพิ่นซะเนาะ
โอ้ย เบิ้งข้างหน้าได้ทั้งหลังหรอปะ อาจารย์พร้อมไป music
มา
พี่น้องปรบมือให้แน่โอ้ย
หัวคักหัวเนี่ยเบิ่งส่งคือสิอยากหัวเนี่ยบ้านผู้ได้เลยเนาะ
ตะพง
ไม่หยังอีก
ถามว่าใครแท้บ่น่ะ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
จะมาสงสัยอีกเบิ้งไอ้ต้องไอ้ต้องพี่อีแม่ทั้งพี่ก็อยากเบิ้งคือกันพี่พี่พี่หมวกแดงๆไปแล้วยกมืออยู่เบีย อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอีกสักเศร้าก่อน
โอ้ มาเศรษฐกิจดีแต่ทั้งนั้น
ขอบคุณครับ
ปล่อยแล้วเต็มไม่สิพูดเดี๋ยวจะขึ้นหนึ่งสิไม่ได้พ่อเมืองอยู่บ่
ฮะ
เต้นก้อนหนูท่านเห็น
อีหยังอีกก่อน
เต้นก้อนหนูท่านเห็น
โอ้ยอย่ามาหนู
กูพอสวงน้ำหนู อีแม่อายุจักปีแล้วครับ
อายุเท่าไหร่
หกสิบ
โอ้
หนูรถนี่มันเป็น
หกสิบ
ขนมันหล
หกสิบว่าหนาเสียแต่พง
เป็นหยัง
อ่อนก็เมียกูหาปี เมียกูหกสิบห้า
หนูหนูรุ่นนี้อ้อมเป็นแต่คิวเนาะ
เออมา
ขอบคุณครับ
นี่เนาะ
เอาอีกดิ
โอ้ยพง
ฮะ
เอิ้นกูไอ้พะนะ โอ้ย สิบาทบ่นอกกูเนี่ย
มามาทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่อีแม่อยากเบิ้งทั้งพี่
เอาให้แม่เบิ้งแกรอบก่อน
เออเอามา
เออให้น้องสาวน้องสาว
ไม่จะมันบ่อย
อาจารย์มิวสิก ปาดอีแม่มาเบิ้งคักเบิ้งเนี่ยแต่อ้าปากพอบอเลยแม่
ไม่ไงหมวกสีแดงๆโบกมือบายบายเปล่าข้างหลังเปล่าข้างหลังเสี่ยวข้างหน้าวะ
โอเคปะ
มาข้างหน้าพี่อีแม่อีแม่พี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 ่บอกแดงๆบอกแดง
พี่ทักพี่
อ๋อขอบคุณครับ
โอ้
ไอ้อะ
มายังเร็วๆ
เหยียบเพิ่นนั่นน่ะนอนอยู่หั่น
ทั้งพี่ทั้งพี่
ใส่อะ
เนี่ยอีแม่บอกแดงๆเปียกพวกเปียกไปเยอะเปียก แน่สิครับจังไหนบ้านี่ โอ้ยเนาะ
จะแม่นมาตกแล้วกลับลำบากกันว่าเจ้าเนาะ
มึงว่ากูสิรอดได้บ่
อย่ารอดต่อความเอา มาเร็วๆ โอ้หัวกับหัวครับ
มี
ไปบนเด้อไอ้แม่บนเด้อบนบนไปไปที่บนบนแดงๆบน มา
ใส่
โอเคมาละ โอ้
โอ้จะมันไปใกล้เพิ่นครับเนาะ
ลำพง
ไม่ยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เร็ว เดี๋ยว
ไม่ยังตัวเนี่ย
ฟังจากปาก
เต้นทั้งหน้าเด้อ
เราอยากได้ตั้งนาน
เดี๋ยวทั้งไหน
มาอาจารย์ music มาเอาไก่ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอาจารย์ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสาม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 รอบ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสี่รอบสี่รอบ เดี๋ยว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  เดี๋ยว แม่นแม่นหยัง
แต่คิ้วกินด่ากูเลย
เอามาปลาเข้าเขาไปให้เราอยู่หันละ
เดี๋ยวเราอยู่นั่นล่ะ
พวกเรามันควักเอาเงินทางหลังอีกพวกเรา
ขอบคุณครับ
พี่น้องปรบมือไปแน่ใจนี่พี่น้องครับมอบความสุขให้พี่
พง
อีหยังอีก
เอาอีกแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยเนาะ
คือมีแต่ภูมาข้างหน้าเนาะ
เจ้าภาพงานนายได้เนี่ย
เดี๋ยวทางงานหนาดิ
เอาเอาเจ้าภาพเรียบเดียวรอบเดียวนะ
เอามาเอาเครื่องเพลงได้อาจารย์ music โอ้ยเอาไปในไทยครับ
พอไหวอะพอไหว
เป็นยัง
แต่กิ้วกินหอนหำเลยไหม
พี่น้องปรบมือเป็นแรงใจแน่พี่น้องครับมอบความสุขให้พี่น้องทางด้านเสียงหัวเราะครับคำเบาใดคำจาใดเบาแล้วบ่ถือบ่ควรบ่เหมาะสมพี่น้องเบิ่งแล้วบ่ถือหูถือตากริยาการแต่งตัวนะครับพี่น้องอย่าถือยาซ่าดูงานทีมงานศิลปินภูไทยเด้อพี่น้องครับหวังแค่ยังไงพี่น้องเฮามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีความสุขกับการแสดงสำหรับค่ำคืนของมื้อนี้พี่น้องครับ พี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้นำพาพี่น้องแฟน